เครื่องจ้าวไทยเส็งนะครับ FE6 ครับ
อันนี้อะไรน้อง
YouTube
ดู
เดี๋ยวปรับมุมกล้องก่อนครับ โอ้ ช่างแต่ละคนถอดเสื้อแล้ว มีแต่ถอดเสื้อเลย ฝนสาดครับพี่น้อง ลำบากครับนี่ ถ้าไม่ทำก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาประกอบเครื่องครับ ต้องรีบทำครับ ไม่งั้นเกี่ยวไม่ทันครับ เดี๋ยวไม่ทันเกี่ยวข้าวครับ ทำอะไรอยู่ครับ อ๋อ ประกอบเครื่องครับผม ประกอบเครื่องรถเกี่ยวครับ ฝนตกครับ ลำบากหน่อย รถ 10 ล้อ รถเกี่ยวครับ เป็นเครื่องรถเกี่ยวครับผม นี่เนี่ย
เขามีมาได้แล้ว ลองกระดาษ น้ำขึ้น
ฝนตกครับ ลำบากเลย อันนี้เพิ่งเริ่มประกอบนะครับ รู้จะเสียอันอะไรครับ รู้จะเสียอัน <laughs> พิมพ์มาใหม่ครับ พิมพ์มาใหม่ โอ้ ลมก็เองครับ
ลมเยอะเลย
ฝนแรงจัดเลยครับ โอ้ ฝนสาดครับ ลำบากเลยครับงานนี้ ก็มาเรื่อยๆ เลยโต ก็มาเรื่อยๆ
ลองดู
เดี๋ยวจะพี่ครอบตา กรอมเตอ ส่งกระน้องอ่ะ ส่งกระน้องอ่ะ เรียกชื่อโปรแกรมหน่อยครับ โปรแกรมครับ ผมชื่อแม็กครับ ชื่อตามช่อง YouTube เลยครับ แม็ก จารัตน์ครับ ฝนตกครับ ฝนตก ดินด่วนมาหาไหม วันนี้เสี่ยวุฒิไม่ได้มาเลยครับ เสี่ยวุฒิไปแต่อู่เสี่ยอันนะครับ เสียงจะดังหน่อยนะครับ เพราะฝนมันตกครับ ฟังอะไรไม่ค่อยได้ยินนะครับ ขับรถ 10 ล้อสามช่า <laughs> สามช่าไม่ได้เลยครับวันนี้
ช่องยามเลย
ยาวไปครับ คืนนี้ประกอบรถ ยาวไปครับ ฝนตกด้วย <laughs>
เลย
พี่ ถ่ายทอดสดตอนไหน นี่ครับกำลังถ่ายทอดสดอยู่ครับ
เป็นไรคือโรงเกเนาะเป็น
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ มันไม่บอก พาไปดู ไก่อะไรครับหนึ่ง กำลังจะเมย์กำลังทำที่บังฝนนะครับเพราะฝนมันสาดครับนี่ ทำอะไรกันครับอ๋อประกอบเครื่องครับผม
กำลังทำโรงลิเกอยู่ครับ
นู่ข้างนอกกี่เมตร
สงสารสองคนนั้น
พี่มีรถอะไรอ๋อผมมีรถเกี่ยวครับรถเกี่ยว2 คันครับ อันนี้กำลังทำเครื่องรถเกี่ยวอีกคันหนึ่งครับเพราะเครื่องมันพัง
เราเลย รู้สึกร้อน
สงสารช่างจังไม่มีเสื้อใส่ อ๋อ ใครใจดีก็บริจาค เสื้อให้หน่อยครับ มีแตรไหมมีครับแตรครับมี เดี๋ยวก็จะได้ลงเกี่ยวแล้วครับเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูครับเกี่ยวข้าวครับอีกสักอาทิตย์หนึ่งครับเดี๋ยวได้เปิดฤดูกาลนาปีครับ ประกอบเครื่องกลางสายฝนให้ดูหน่อยครับ โอ้
เฮ้ย
โห จิมิน
ฮะ
มึงนูด จิมิน
โน้ตคุณให้ ได้
ตอนเกี่ยวข้าวสามชาเดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวมันเกี่ยวข้าวครับเดี๋ยวจัดสามชาให้ครับ รอเลยครับอีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับได้เกี่ยวแล้ว นี่ผมก็ทำที่กำบังเสร็จแล้วครับแล้วก็
ก็ปุ๊บป้าปุ๊บป้าเลย
เริ่มประกอบครับ
มันเยอะเลย
ขอรำวงย้อนยุคด้วยได้ไหมคะยี่ ขอบคุณครับครับผม
มันเยอะ ว้าว
โอ้
ไปก่อน
ทีมงานพี่แม็กครับ ครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม
ตัวกูไง โอ้มาแล้ว
โอ้ ฝนยิ่งจะตกหนักตกหนักเลยครับ ฝนตกหนักเลยครับนี่โอ้จะประกอบเครื่องได้ไหมนี่ นี่เสี่ยเมย์ก็กำลัง ทำความสะอาดแคมนะครับ เตรียมใส่แคมนะครับ ยาวไปครับวันนี้ยาวไป ประกอบเครื่อง ด้วยฝนตกด้วยนะครับ ฝนตกถูกเวลามากครับเวลาเราไม่ได้ประกอบเครื่องฝนไม่ตกเลย พอเริ่มประกอบปั๊บมาเลยครับฝนตก รู้งานจริงๆครับฝนตกนี่ เพจที่ชื่ออะไรอ๋อผมยังไม่ได้ทำเพจครับผม อ้าวเสี่ยเมย์จะใส่แคมได้ไหมที่วาดรูปด้วย โอเคครับเดี๋ยววันไหนว่างเดี๋ยวจะซ่อมเครื่องรถเกี่ยวเสร็จครับเดี๋ยวเวลาว่างเดี๋ยวจะซ่อมรถเกี่ยวเอ้ยจะวาดรูปให้ดูนะครับ ช่วงนี้มัวแต่ซ่อมรถเกี่ยวครับเลยไม่ค่อยได้วาดรูปนะครับ นี่ครับ เสี่ยเมย์กับ พ.แพรไม่มีใครใส่เสื้อเลยครับ ทนกันจริงๆครับ หนาวก็หนาว ได้ครับ พี่จบคลิปตอนไหน อ๋อ ตอนนี้ยังครับ ไลฟ์ไปเรื่อยๆ ครับ ฝนยิ่งจะหนัก หนักขึ้น หนักขึ้นนะครับ โอ้
เดี๋ยวผมมอด พอ เราจะเข้าตรงนั้น
ฝนตกนี่ครับ ข้าวตั้งหมดนะครับนี่ ข้าวตั้งหมด เหลือแต่ข้าวล้ม <laughs> บ้านผมฝนตกแรงมากครับ โอ้ ที่นี่ตกเหมือนกันเลยครับ ตกทุกวันเลยครับตอนเย็น รถหกล้อเสี่ยเมย์ หกล้อเสี่ยเมย์อยู่ทางนู้นครับ นั่น นู่นครับ ที่มืดๆ นะครับ คันแดง นู่นครับ เห็นป่ะครับเนี่ย มืดครับ
แล้วก็ ช่วงวะ ช่วงนั้นจะเรื่องอะไร จบแล้วก็ที่สองที่โต๊ะ
พี่เมย์ทำงานอะไร
ผมรับจ้างนะ
เสี่ยเมย์ก็ทำยูทูบเหมือนกันครับ ทำเรื่อยๆ ครับ
เอ้ย เขาก็พูดเลย เอ้ย ลูกมันลูกมันร้อนไปหมด
เฮ้ย ถ่ายดำอีกแค่อยากดูดำลุง นี่ครับ รถดำครับ รถดำตากฝนครับ ดำเสี่ยเมย์ อโป อโป สวัสดีครับ ผมชอบคลิปพี่มากเลยครับ โอ้ ขอบคุณครับ
ครับ ผมชอบคลิปพี่มากเลยครับ พี่พูดนะ ขอบคุณครับพี่
พี่เมย์มีแมคโคร ตอนนี้ขายไปแล้วครับแมคโครครับ พักแช่หน่อยครับ พี่มีช่องอะไรครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับแบตโทรศัพท์ผมหมดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาไลฟ์สดให้ดูอีกนะครับ เดี๋ยว วันนี้แค่นี้ก่อนครับบ๊ายบาย